สวัสดีผม WangZiJao นะครับและนี่ก็คือเครื่องแยกของอัตโนมัตินะครับผม ก็คือเราใส่ทุกอย่างไว้ตรงนี้นะครับของทุกอย่างก็จะแยกมานะครับนี่ที่เรา mark ไว้นะครับของจะตรงทุกอันส่วนที่เราไม่ได้ mark เนี่ยก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะครับผม ก็ถ้าอยากได้ฟาร์ม Minecraft เนี่ยก็อย่าลืมนึกถึงพวกเรา WangZiJao นะครับก็ ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนี้เนี่ยก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะจ๊ะ และนี่ก็คืออุปกรณ์ในการสร้างเครื่องแยกของอัตโนมัติใน Minecraft Bedrock นะครับผมก็มีจำพวกนี้เลยนะครับบวกลบประมาณนี้แหละก่อนอื่นเลยเนี่ยผมสร้างใน Minecraft Bedrock เวอร์ชันที่ 1.21.71 นะจ๊ะในคลิปนี้ ก่อนอื่นเลยนะครับก็ เรามาวางกล่องกันเลยนะครับเราก็วางไปเลยครับ1 2เดี๋ยวในที่นี้เนี่ยผมจะทดลองโดยการสร้าง6อันนะครับ1 2 3 4 5 6นะครับ6กล่องนะครับจริงๆเราจะเอาเป็น7กล่องก็ได้นะครับ7กล่อง8กล่องทำไปเรื่อยๆนะครับประมาณนี้นะครับสมมุติว่าตอนนี้เนี่ยผมจะวางบล็อกไว้ตรงนี้1อันนะครับไม่เกี่ยวนะตรงนี้เนี่ยถ้าทุกคนอยากให้ตรงนี้เป็นด้านหน้านะครับแบบเรามาเปิดของตรงนี้นะครับผม เราก็มาฝั่งนี้นะครับมาด้านหลังนี้ เรากดชิปคลิกขวาได้เลยครับผมเอ๊ะหมูมาจากไหนแล้วก็ทำการกดชิปคลิกขวามาหมดนี้ได้เลยครับ ชึบชึบ ประมาณนี้นะครับตรงนี้ไม่ใช่ จริงๆบล็อกตรงนี้นะครับบันไดเอาเป็นอะไรก็ได้นะ อันนี้คือด้านหน้าที่เราจะเปิดของนะผมจะวางบล็อกตรงนั้นเป็นแลนด์มาร์ค ข้างหลังนี้คือ วงจรนะครับประมาณนี้ตรงนี้เนี่ยเรากดชิปคลิกขวาได้เลยนะครับผม เอาให้มันไปอย่างนี้นะเห็นไหมเป็นอย่างนี้ ชึบชึบชึบ นะครับผมถ้าตรงนี้เนี่ยทุกคนก็ไม่ต้องใส่ใจนะครับเพราะว่า hopper เนี่ยมันไม่สามารถที่จะเอาของเข้ามาได้นะครับเราไม่ต้องใส่ chain ด้วยนะครับเพราะว่าของจะค้างอยู่อีกล็อกนี้นะครับผม ถ้าอยากให้กล่องมันเยอะขึ้นเนี่ยเราจะต้องต่ออีกวงจรหนึ่งนะครับผมประมาณนี้เลย แล้วครับเราถึงจุดนี้ใช่ไหมครับเราก็ทำการขุดบล็อกทิ้ง1บล็อกได้เลยนะครับด้านหลังนี้ แต่ถ้าเกิดใครไม่อยากขุดเนี่ยเราสามารถวางบล็อกขึ้นมาได้อีกชั้นหนึ่งนะเห็นไหมยกขึ้นชั้นหนึ่งตรงนี้เนี่ยเราก็วางบล็อกเพิ่มอย่างนี้นะชึบอันนี้ต้องยกขึ้นชั้นหนึ่งนะ แต่ว่าผมจะไม่พูดแล้วดีกว่าเผื่อบางคนงงนะครับผม แบบว่าบางคนงงเอ้ยอะไรเนี่ยสร้างไปสร้างมางงครับถ้างั้นก็ทำแบบนี้เลยนะกันง่ายดีใครจะเป็นประยุกต์ใช้หรือว่าอยากให้ทำคลิปสอนน่ะก็บอกได้นะว่าอยากยกสูงขึ้นมาชั้นหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดว่าใครอยากได้ฟาร์มไหมครับเนี่ยอย่าลืมนึกถึงว่าเรา WangZiJao นะครับผมโอ้โห ตรงนี้เป็นอย่างนี้แล้วใช่ปะตรงนี้เราก็ทำการขุดอีกชั้นหนึ่ง ประมาณนี้นะเอาละครับทุกคนครับต่อไปเนี่ยเราเอาเป็น redstone torch นะครับผม มาวางไว้ด้านในนี้นะครับ ชึบชึบชึบ วางทุกอันตรง chain ที่เรามีเลยนะครับเครื่องแยกของ ต่อไปเนี่ยเรา redstone reparator นะครับวางไว้อย่างนี้นะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บนะครับทุกอันเลยนะเราไม่ต้องกดอย่างนี้นะกดอย่างนี้ไปเลย แล้วต่อไปเนี่ยให้เราเลือกแปลงร่างก่อน smooth stone นะครับผมกด shift คลิกขวาได้เลยครับผมปึ๊บตรงนี้ตรง change นะครับแล้วก็ shift คลิกขวาอย่างนี้ได้เลย ส่วนตรงนี้เนี่ยไม่ต้องกดแล้วก็ได้นะครับ วางออกมาอย่างนี้เลยนะครับ2อัน ต่อไปเนี่ยเราก็ทำการวางเจ้านี่นะครับ redstone reparator นะครับให้เรายืนอยู่ตรง hopper นะครับ แล้วก็หันมาฝั่งนี้นะหันไปด้านหลัง แล้วก็วาง redstone comparator นะครับ ประมาณนี้พอวางเสร็จแล้วใช่ไหมครับทุกคน เราทำการวางเจ้านี่นะครับ redstone dust ได้เลยตึ๊บตึ๊บตึ๊บประมาณนี้นะครับ3อันนะครับผม1 2 3ประมาณนี้3อันทั้งหมดเลย ใครสร้างยาเท่าไหร่ก็ใส่ยาไปเท่านั้นเลยนะครับผม ผมจะบอกไว้ก่อนนะครับ อันนี้มันเป็นวงจรที่แบบว่าแยกของ1ชิ้นนะครับผมใน1กล่องเนี่ยเราจะมีของได้แค่อย่างเดียวนะครับผมวิธีนี้ แต่ถ้าเกิดว่า1กล่องอ่ะแยกได้หลายหลายอย่างนะครับผมไอ้นั่นเนี่ยจะใช้อีกวงจรหนึ่งนะครับผมก็ติดตามไว้เลยนะครับผมว่าจะสร้างเร็วๆนี้แหละระวางนี้เสร็จแล้วนะครับทุกคนต่อสิ่งต่อไปคือ เราต้องวาง anvil นะครับ1อันสมมติปึ้ง นะครับให้เราทำการเปลี่ยนชื่อดินนะครับผมเอาเป็นบล็อกอะไรก็ได้ในที่นี้นะครับเอาเป็นอะไรก็ได้นะครับที่มีใครรวยก็เอา bedrock ก็ได้นะครับผมแต่ว่าผมคิดว่าคงทุกคนคงไม่มีอะให้เราพิมพ์ไป WangZijao นะครับสำคัญนะครับเราต้องพิมพ์อย่างนี้นะครับผม ไม่งั้นนี่ มันไม่ทำงานนะวางไว้ประมาณนี้นะครับ ต่อไปเนี่ยให้เรานะครับมาตรงนี้นะครับ ตรง hopper ตรงนี้เห็นไหมทุกคนเรามาตรง hopper ด้านบนสุดนี้เลยนะครับหรือว่ายืนตรงนี้ก็ได้นะง่ายดีให้เรานะครับเอาดินที่เราเพิ่งไป enchant เป็นแบบเอ้ยเอาไปตีเป็นหวังซี้เจ้านะครับเราก็ใส่เป็นอย่างนี้ครับบอกว่าเอ้ยแบบตอนนี้เนี่ยมันก็หมายความว่าเอ้ยตอนนี้เนี่ยผมกำลังช่วยทุกคนแยกของนะ ถ้าแบบเราแยกของอยู่ก็แบบอย่าลืมแบบ รอตอนเราขยะทุกอย่างมาทิ้งไว้ในกล่องเนี่ยก็อย่าลืมนึกถึง WangZiJao นะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยผมกำลังแยกของให้ทุกคนนะเห็นไหมเนี่ยเป็นชื่อผมด้วย ประมาณนี้นะครับทุกคนเราใส่เสร็จแล้วเนี่ยก็จะเป็น มันก็จะขึ้นแสงไฟประมาณนี้นะครับถ้าเราใส่ครบถ้าด้านในเนี่ยมีของแล้วประมาณนี้เอาละครับต่อไปเนี่ยผมก็เมื่อกี้ stop คลิปไปแป๊บหนึ่งนะจ๊ะแต่ว่าไม่รู้สร้างถึงไหนนะครับผมก็เผลอสร้างจนเสร็จแล้วเลยแต่ว่าลืมอัดก็เลยย้อนกลับมานะครับไม่รู้ว่าตรงไหม ทุกคนก็ดูประมาณนี้นะฮะของไปประมาณนี้เลยตอนนี้ถ้าตรงไหนเนี่ยผมไม่ได้สอนก็สร้างให้มันตรงนะประมาณนี้เลย ปึ๊บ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 ประมาณนี้ เราต่อกับเมื่อกี้เลยนะครับผม ก็คือเรามามุมใดมุมหนึ่งก็ได้นะครับ ตรงมุมนี้คือจุดทิ้งขยะผมวางไว้1บล็อกนะครับมุมนี้ อันนี้ด้านหน้าปึ๊บอันนี้คือทิ้งขยะนะครับตรงที่มี anvil ตรงนี้คือทิ้งขยะ ขยะให้ขยะอยู่ฝั่งไหนซ้ายหรือขวาก็แล้วแต่ทุกคนได้เลยนะครับผมวางไว้ฝั่งนี้ เราก็ทำการวาง chest ตรงนี้นะครับด้านล่างนี้2อันนะครับผม แล้วก็กด hopper shift คลิกขวานะครับ แล้วต่อไปเนี่ยเราก็ hopper ด้านบน shift คลิกขวาเหมือนกันนะครับหรือว่าทุกคนจะทำอย่างนี้ได้นะครับ ตรงนี้ทุบทิ้งนะครับด้านล่างสมมุติไม่มีนะ แล้วก็ทำการ shift คลิกขวาอย่างนี้ได้เลยนะครับ ขยะก็จะถูกเด้งมาตรงกล่องนะครับมันสูงใช่ไหมทุกคนก็สามารถที่จะ วางไว้ข้างล่างนี้ได้แล้วแต่ทุกคนเลยนะว่าชอบแบบไหน ตรงนี้เนี่ย เราก็ทำการ shift ที่ขวานะครับนี่ให้มันเป็นอย่างนี้นะให้ hopper เนี่ยหันตูดมาประมาณนี้นะครับ แล้วก็ทำการ 1 2 3 4 shift ที่ขวาเรื่อยๆนะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บนะครับนี่ประมาณนี้เลย ให้มันมาอย่างนี้นะครับ ตรงนี้เนี่ยต่อไป chest เนี่ยเราก็ทำการ shift ที่ขวาตรงนี้ได้เลยครับ2อันนะครับของก็จะไหลไปตรงนี้นะครับปึ๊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 บ ต่อไปเนี่ยสิ่งที่เราต้องมีอีกสิ่งหนึ่งคือ item frame นะครับผมแต่ว่าเป็นผมจะใส่เป็นแบบเรืองแสงหน่อยนะประมาณนี้เอาแบบธรรมดาก็ได้แล้วแต่นะครับแล้วก็วางไปเลยครับทุกอัน 1 2 3 4 5 6 7นะครับผมประมาณนี้ สิ่งต่อไปที่เราต้องทำก็คือ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะเตรียมของแป๊บนะครับต่อไปเนี่ยเราก็ทำวางนี้เสร็จแล้วใช่ไหมครับผมเรามาด้านหลังเรามาด้านหน้าก่อนนะครับแล้วก็ใส่ของไปได้เลยนะครับด้านหน้านี้เนี่ยผมใส่ทอง เป็นตรงนี้เนี่ยใส่แร่ต่างๆที่ทุกคนอยากแยกนะครับผม สมมุติผมทำอย่างนี้นะครับ7อัน แล้วเรามาด้านหลังนี้นะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บนะครับตรงนี้นะครับเห็นไหม redstone comparator นะครับมีแสงนะครับตรง hopper ชิ้นนี้นะครับผมตรง hopper ชิ้นนี้นะครับผม ให้เรานะครับใส่ของที่เราต้องการแยกนะครับไป41ชิ้นนะครับผมประมาณนี้เลยนะครับ เราก็ใส่ไปทุกอันเลยนะครับผมที่เรา mark ไว้นะครับจะเอาทุกคนจะเอาเป็นอะไรก็ได้นะในที่นี้ ชึบนะครับจนสุดท้ายเลย ตรงนี้ไม่ต้องใส่นะครับผม เราใส่อันที่มันมีดินนะครับดิน WangZiJao นะครับเพราะว่าผมกำลังจะแยกของให้ทุกคนนั่นเอง ต่อไปเนี่ยพอเรา เสร็จแล้วใช่ไหมครับเราก็เปิด chest นี้ได้เลยครับผมปึ๊บ1อันนะครับ จริงๆเราสามารถสร้างเป็นแบบ ของไว้ตรงนี้ให้เครื่องยิงขึ้นไปก็ได้นะครับ แต่ว่าตรงนี้นะครับเราจะทำการทดลองนะครับตรงนี้ของให้เราเอาของทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยใส่เข้าไปปึ๊บปึ๊บนะครับ ใส่เข้าไปตึ๊บตึ๊บ ตึ๊บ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  ตึ๊บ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 ผมใส่ทุกอย่างเข้าไปแล้วนะครับ ผมใส่เรียบร้อยแล้วเห็นไหมทุกคนดูนะครับของทุกอย่างเนี่ยจะถูกดูดปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บผ่านไปตรง hopper หนึ่งนะครับผมตรงนี้ของค้างเหรอไม่ได้ค้างนะครับมันกำลังถูกดูดนะครับของซ้ำนะครับ มันก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับ ของเมื่อกี้คือชิ้นไหนนะครับเป็นชิ้นนี้นะครับของที่ถูกมา22ชิ้น เหล็กเอ้ยไอ้พวกนี้ก็จะมานะครับแต่ยังมาไม่หมดนะครับผมค่อยๆนะครับรอก่อนตรงสุดท้ายเนี่ยก็คือสิ่งของที่เราไม่ได้ mark ไว้นะครับทุกอย่างก็จะไหลมาที่นี่เลยเอาละครับเป็นยังไงกันบ้างครับกับเครื่องแยกของใน Minecraft Bedrock นะครับก็ถ้าอยากได้ฟาร์มครับเนี่ยอย่าลืมนึกถึงพวกเรา WangZiJao นะครับก็เป็นไงกันบ้างกับคลิปนี้เจอกันใหม่นะครับผมคลิปหน้าสวัสดีครับผมโอ้โห